สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แฟงก็จะมาอัปเดตนะคะตัว Gold Star นะคะ ที่สุดของ Indicator ตอนนี้แล้วนะคะ ตัวท็อปเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยคุณสมบัติเพียบพร้อมหมดเลยนะคะ ถ้าเปรียบเสมือนผู้หญิงนะคะ ก็คือสวยรวยเก่งแซ่บเวอร์นะคะอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปดูวิธีการใช้งานกันก่อนนะคะปึ๊บ อ่าตัว Gold Star นะคะ มันจะสุดยอดตรงที่จริงๆปกตินะคะ แฟงจะใช้แค่กรอบแดงกับกรอบเขียวนี้นะคะ เป็นตัวเข้าไม้ เมื่อไหร่ที่มันทะลุกรอบก็คือ sell เมื่อไหร่ที่มันทะลุกรอบก็คือ buy แต่จุดเด่นของ Gold Star นะคะ นั่นก็คือมันจะมีโซน sell ตรงเส้นประเนี้ยค่ะ มันจะเป็นโซน sell นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซน buy นะคะ เมื่อไหร่ที่มันทะลุกรอบไปให้เรา standby นะคะ รอ sell เลยนะคะ นี่คือขุมทรัพย์มหาศาล ดีดขึ้นไปปุ๊บนะคะ Sto จบ เกิดไม้จิ้มฟันดาวตกนะคะ เรากด sell มาได้เลยและทนกำไรจนกว่าจะเกิดเส้นพยาสีน้ำเงินนั่นเองนะคะ มันจะเป็นโซน sell โซน buy ทีนี้เราลองมาดู เอ็ม ห้า กันบ้างว่าเราสามารถเข้าได้ไหม ซึ่งตัว Gold Star นะคะ เราสามารถทำกำไรได้นะคะ ทุก template เลย อ่ะ เรามาดู เอช วัน ค่ะ เอช วัน นะคะ ดูนะคะว่าตรงช่องว่างๆเนี่ยเราไม่สามารถทำการเข้าไม้ได้นะคะ เราจะเข้าจุดที่สวยที่สุดนั่นก็คือโซน sell กับโซน buy เท่านั้น เมื่อไหร่ที่แท่งเทียนนะคะ หลุดมา ถ้าเราอยากรู้ว่าหลุดหรือไม่หลุดนะคะ เรากดดูแท่งเทียนค่ะ อ่ะ เราจะเห็นได้ว่านะคะ แท่งเทียนเนี่ย เมื่อไหร่ที่มันอยู่ในโซน sell หรือโซน buy นั่นหมายความว่าเราสามารถทำกำไรได้นะคะ ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องใส่กล่องลงไปด้วยนะคะ เดี๋ยวใส่กล่องลงไปก่อนนะคะ กล่องซุปเดมแนวรับแนวต้านนะคะ ถ้าใช้คู่กันเนี่ยมันจะแบบว่าแซ่บเวอร์มากนะคะ อ่ะเรามาดูปุ๊บ อ่ะมาแล้วค่ะ ถ้ากล่องนะคะมันไม่ได้อยู่ในโซน sell หรือโซน buy เราก็ไม่เข้านะคะ เราจะเข้าเฉพาะตอนที่กล่องเนี่ยมันเกิดในโซน sell โซน buy ทีนี้เรามาดูคู่เงินอื่นกันบ้าง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้นะคะถามว่าเข้าได้ไหมเข้าไม่ได้นะคะ เพราะแฟงบอกแล้วว่าเมื่อไหร่ที่จุดที่มันสวยมันจะต้องเป็นเกิดกล่องนะคะ ในโซน sell เท่านั้น แสดงว่าเราจะต้องรอนะคะ คู่นี้รอให้แท่งเทียนเนี่ยมันขึ้นมาตรงกล่องนี้ อันนี้จะเป็นไม้แรกนะคะ ไม้แรกในการบริหารเข้าเข้าไม้เราจะเข้าทั้งหมดสาม step ก็คือเข้าในโซน sell นะคะหนึ่งไม้ เข้าที่ตรงกรอบทองนะคะหนึ่งไม้ แล้วก็ตอนที่มันหลุดนะคะ อีกหนึ่งไม้รวมทั้งหมดสามไม้ เมื่อมันลงมาแล้วนะคะ เรารอปิดไม้ต่ำแล้วก็ถือไม้บนไว้แค่นั้นเองค่ะ หน้าที่ของมันนะคะ แบบว่า เยอะมากนะคะ เราสามารถป้องกันได้ทั้งเจ็ดทิศโดยที่เราไม่โดนลากแน่นอนนะคะอ่ะทีนี้ดูค่ะตราบใดที่เส้นพยาธิยังเป็นสีแดงเห็นไหมคะมันก็ยังลงเนี่ยมันก็ยังลงค่ะ ตราบใดที่ไม้จิ้มฟันสีน้ำเงินยังไม่มามันก็ยังลงเราก็ทนกับไม้จิ้มฟันได้นะคะ ดาวนะคะดาวเวลาเวลาเราเข้านะคะเราต้องรอดูด้วยเดี๋ยวดูนะคะว่านี้ตั้งค่าถูกไหมแป๊บนึง ยี่สิบ แปดสิบโอเคถูกต้องอ่ะทีนี้เรามาดู เอ็ม ห้า กันบ้างค่ะ เอ็ม ห้า นะคะ เอ็ม ห้า เอ็ม ห้า ถ้า ดี หนึ่ง ไปไหน เอ็ม ห้า ไปนั้นเราต้องดูนะคะอ่ะ ดี หนึ่ง มันลงอยู่นะคะดาวมันตกอยู่แสดงว่า เอ็ม หนึ่ง ถึง เอช โฟร์ เราต้องเน้น sell ค่ะ เมื่อไหร่ที่ เอ็ม ห้า นะคะอยู่ในโซน sell อ่ะดูนะคะ เมื่อไหร่ที่ เอ็ม ห้า อยู่ในโซน sell เกิด อยู่ในโซน sell แบบนี้หรือทะลุกรอบเราให้เรากด sell อยู่ในโซน sell แบบนี้ให้เราเน้นหน้า sell เพราะเราไม่รู้ว่าครั้งไหนเนี่ยมันจะลงมาเยอะสุดถูกไหมคะอ่ะทีนี้เราลองมาดู เอ แคท ค่ะ ตัว Gold Star นะคะมันจะเป็นโซนของมันเลยนะคะเราจะเล่นแบบง่ายมากนะคะอ่ะ ตรงนี้นะคะมันจะอยู่ใน sideway เราก็ไม่เล่นนะคะ เอ็ม ห้า เราจะไม่เล่น ถ้ามันอยู่ใน sideway เราจะเน้นเฉพาะแค่บนสุดกับล่างสุดเท่านั้นนะคะอ๋อจริงๆแล้วเมื่อกี้คู่เมื่อกี้สวยนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงจุดนี้ค่ะ การที่มันนะคะหลุดโซนหลุดโซนมานะคะการที่มันหลุดโซนมาแบบนี้แสดงว่ามันนะคะ เป็นการทำกำไรที่ดีที่สุดเพราะมันได้หลุดกรอบมาแล้วเมื่อไหร่ที่มันหลุดกรอบมาอย่างนี้นะคะ standby เลยค่ะรอให้ทุกอย่างเป๊ะเกิดปุ่มลูกศร Sto จบแดงนะคะดาวขึ้นหนึ่งเม็ดนั่นหมายความว่าเราก็กด buy ได้เลยเพราะคำว่าหลุดกรอบยังไงเราก็เข้าได้แต่เราหาจังหวะดีๆเพราะถ้าเกิดเรามารีบเข้าตรงนี้เราจะโดนลากมานี่อีกอ่ะแล้วก็แค่เปิดดูแท่งเทียนอ่ะเราจะเห็นเลยว่าแท่งเทียนมันได้หลุดกรอบมานะคะให้เราเตรียมตัว buy ทันทีเลยเล่นได้ทุก time frame เลยนะคะอันนี้นะ Gold Star นะคะจุดเด่นนะคะเล่นได้ทุก time frame แล้วก็เล่นสั้นก็ได้เล่นยาวก็ได้ทีนี้เราลองมาดูมันค่ะ มันเราก็เล่นได้ด้วยเช่นกันอ่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าสำหรับคนที่ถือยาวนะคะสามารถเล่นมันได้ด้วย เมื่อไหร่ที่แท่งเทียนนะคะมันหลุดกรอบนะคะหลุดกรอบมาแบบนี้หลุดกรอบไปแบบนี้แสดงว่าเรากินได้ระยะยาวเป็นเดือนเลยแท่งหนึ่งเดือนเมื่อไหร่ที่แท่งหนึ่งเดือนอยู่ในโซน sell นะคะเตรียมตัว standby เข้าไม้เลยค่ะ พอเราเข้าไม้ปุ๊บเราจะกินยาวเลยนะคะเป็นปีเป็นครึ่งปีเห็นไหมคะเนี่ย เราจัดหนักจัดเต็มไปได้เลยเราก็เลือกคู่เอานะคะว่ามีคู่ไหนนะคะที่เราสามารถถือยาวบ้างได้อ่าเนี่ยเห็นไหมคะ คู่นี้ค่ะ เอ แคท นะคะได้ทะลุมาและอยู่ในโซน buy เกิดปุ่มลูกศรนะเราก็ถือยาวไปเลยเนี่ยเราก็กินได้หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เดือนนะคะขึ้นมาถึงนี่เลยนะคะเราจะเห็นได้ว่าสุดยอดมาก อ่านี่แหละค่ะ คือสุดยอดของ Gold Star แล้วเล่นได้ทุก time frame เล่นได้ ทุก อะไรทุกอิริยาบถที่มันอยู่ในโซน sell แล้วก็โซน buy นะคะ จุดเด่นของมันแล้วก็ทนกำไรได้ดีเยี่ยมนะคะ ทนกำไรจากสีแท่งเทียนก็ได้ ทนกำไรจากปุ่มก็ได้ ทนกำไรจากเส้นพยาธิก็ได้ ทนกำไรจากไม้จิ้มฟันก็ได้นะคะตราบใดที่ Sto ยังอยู่ข้างบนเห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ คือมองปุ๊บก็คือดูออกเลยนะคะว่า เข้าได้หรือไม่ได้ คนที่ซื้อ indicator ไปนะคะ ก็จะพอใส่เข้าไปปุ๊บ คู่ที่โดนลากจะมองออกทันทีเลยว่า อ๋อ ฉันเข้าโซนผิด ฉันทนกำไรได้ไหม ฉันควรจะ cut หรือไม่ cut คือเราจะมองออกหมดเลยนะคะ นี่คือจุดเด่นของ Gold Star หน้าที่ของเส้นพยาธิเนี่ยเห็นไหม ถ้าดาวอยู่บนเส้นพยาธิก็คือขึ้นนะคะ ขึ้นเนี่ย แต่เมื่อไหร่ที่ดาวนะคะ เริ่มมาอยู่ใต้เส้นพยาธิเนี่ยให้ standby รอ sell แต่ตราบใดที่เส้นพยาธิยังไม่แดงก็ยังไม่ลงจริงแค่นั้นเองค่ะ แต่นะคะ เมื่อไหร่ที่ Sto เมื่อไหร่ที่แท่งเทียนมาอยู่ในโซน sell เกิดปุ่มลูกศรนั่นหมายความว่าเราต้องจบขา buy แล้วนะคะ แล้วก็รอเตรียมตัว sell นั่นเอง แค่นั้นเองค่ะ โอเคนะคะสำหรับ Gold Star นะคะที่สุดของ indicator นะคะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ